ซินเจียยู่อีซินนี่งวดใช้ สุขสันต์เทศกาลตรุษจีนนะครับทุกคน Genshin Impact เขามีกิจกรรม Lantern Rite จากตัวละคร สี่ ดาว มาให้เลือกถึง สิบเอ็ด ตัวละครเลย หลายๆคนน่าจะมีตัวละครในใจแล้วนะครับ เลือกตามที่เราชอบได้เลยนะครับ มันไม่มีผิดไม่มีถูก คลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครไหนเก่ง เหมาะสำหรับแบก ไอ ดี ผู้เล่นใหม่นะครับ จากประสบการณ์การเล่นเกนชินของผมเอง ไม่ได้มีเจตนาจะหมิ่นตัวละครที่เพื่อนๆรักนะครับ หากไม่ถูกใจขออภัยด้วยนะครับ สำหรับ tier list ตัวละครนะครับ มันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ตัวละครใน tier เก่งมาก ผมจะให้เป็น Xingqiu แล้วก็ Xiangling นะครับ ส่วนตัวละครใน tier เก่งก็จะมี Lan Yan หรือว่า Lan Yan เพื่อนๆเรียกว่าอะไรก็มาแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ Beidou นะครับ Yaoyao Gaming แล้วก็ Chongyun ส่วนตัวละครพอใช้นะครับ ก็จะมีน้อง Yun Jin นะครับ หนิงหนิง แล้วก็ Yanfei แล้วก็ Xinyan หรือว่า Xinyan นั่นเอง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ สิบเอ็ด ตัวละคร เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละตัวละครกันเลย ตัวละครแรกนะครับ นายน้อย Xingqiu ตัวละครธาตุน้ำ ใช้ดาบเป็นอาวุธ สาย support damage นอกสนาม ระดับ top meta แปะน้ำเก่งมาก damage แรง ช่วยกันกระเด็นบวก healer ให้กับทีม ธาตุน้ำนะครับ เป็นธาตุที่สำคัญในการทำปฏิกิริยา ทำให้ตัวละครของ Xingqiu เนี่ย เนื้อหอมเป็นที่ต้องการในหลายๆทีม ผู้เล่นคนไหนนะครับ ที่ยังไม่มีตัวแปะน้ำนอกสนามก็ห้ามพลาดเลยนะครับ สำหรับนายน้อย Xingqiu เชฟสาวสุดน่ารัก Xiangling มาพร้อมคู่หูในตำนานโกบ้า น้อนหมีสุดอ้วนนะครับ ตัวละครธาตุไฟใช้หอกเป็นอาวุธ เป็นตัวแจกฟรีที่หลายๆคนน่าจะมีกันแล้ว damage ธาตุไฟนอกสนามระดับ top meta รุนแรงนะครับ แล้วก็วงกว้างมากนะครับ ยิ่งเราปลดกลุ่มดาวเนี่ย ระยะเวลา skill บวกความแรงเนี่ยแบบเบิ่มๆแน่นอน ข้อเสียคือเขาใช้ค่าฟื้นฟูพลังงานที่สูง อาจจะต้องพึ่งตัวละครฟื้นพลังงานธาตุไฟ ที่นิยมก็จะเล่นคู่กับเบนเน็ตนะครับ แต่ damage ที่ได้มารับรองว่าแรง สามารถแบกได้เกือบทุก content ในเกมแน่นอน ถ้าไม่ใช่slime ไฟหรือ monster ที่มีเกราะธาตุไฟนะครับ Lan Yan หรือว่า Lan Yan ตัวละครใหม่ล่าสุดที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเลือกแน่นอน ตัวละครธาตุลม สื่อเวท สาย support สร้างโล่ให้กับทีม gameplay นะครับ น้องจะใช้เคียวคู่โจมตีระยะใกล้ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอาวุธน้องว่าอะไรนะครับ โล่ของน้องเนี่ยหนาสุดๆ ระดับ top ๆของเกมเลย ใส่ artifact สี่ลม ลดต้านทาน บวกถือสมุด buff สามดาว เพิ่มพลังโจมตี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมได้ด้วย ประโยชน์เยอะมากแถมน่ารักอีกต่างหาก ใครยังไม่มีนะครับ อย่าลืมเก็บน้องเข้า ไอ ดี กันด้วยนะ กัปตันเรือแห่งกองเรือคัก Beidou ตัวละครไฟฟ้าดาบใหญ่ สาย damage นอกสนามบวกโล่ ที่สไตล์การเล่นจะเน้น parry หรือสะท้อน damage การโจมตี แบบโคตรเท่นะครับ ใครชอบเนี่ย ตั้งรับแล้วสวนกลับน่าจะถูกใจตัวละครนี้ ท่าไม้ตายสร้างโล่บวก damage นอกสนามแบบหมู่ ทำให้นิยมเล่นในทีมชาร์จไฟฟ้านะครับ ใครที่กำลังมองหาตัวละครไฟฟ้าดีๆเนี่ยห้ามพลาดเลย ข้อเสียคือเรื่องฟื้นฟูพลังงานนะครับ ที่จะต้องมีตัวไฟฟ้าไปช่วยสักหนึ่งคนนะครับ นิยมเล่นคู่กับฟิชเชล Yaoyao โลลิธาตุไม้ใช้หอกเป็นอาวุธ มาพร้อมน้องกระต่ายสัตว์วิเศษกุยยู สาย support healer บวกแปะไม้สุดน่ารัก ที่แปะไม้เก่งสุดๆ ใครต้องการตัว healer ดีๆธาตุไม้นะครับ Yaoyao ช่วยคุณได้ Gaming นักเชิดสิงโตสุดหล่อ ตัวละครธาตุไฟใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ สาย damage หลักยืนสนามที่ gameplay เน้นทุ่มโจมตีจากอากาศแบบเบิ่มๆ ละลายเกราะน้ำแข็งบวก monster ตัวใหญ่ได้ง่ายนะครับ gameplay เล่นง่าย ใครที่ต้องการตัว damage หลักยืนสนามดาบใหญ่ธาตุไฟ อย่าพลาดน้อง Gaming นะครับ นักปราบปีศาจแห่งตระกูลที่โด่งดังเรื่องปราบภูตผี Chongyun ตัวละครธาตุน้ำแข็งดาบใหญ่ สาย damage หลักยืนสนาม เน้นเล่นในทีมละลายแช่แข็ง เคลือบอาวุธให้เพื่อนๆในทีมเป็นธาตุน้ำแข็งได้ ใช้เวลาในสนามแป๊บเดียวนะครับ ใครที่ต้องการตัว damage หลักยืนสนามธาตุน้ำแข็งเนี่ย เลือกน้องไปติด ไอ ดี ได้เลยนะครับ ดาราสาวนักแสดงงิ้วสุดฮอต Yun Jin ตัวละครธาตุหินใช้หอกเป็นอาวุธ สาย support buff เพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติ ซึ่งในเกมนะครับมีตัวละครที่ใช้ในปัจจุบันน้อยมาก เลยทำให้น้องนะครับไม่ค่อยโดนหยิบขึ้นมาเล่นนั่นเอง Ningguang เศรษฐินีผู้ทรงอิทธิพล ตัวละครธาตุหินสื่อเวท สาย damage หลักยืนสนาม ใช้สู้กับ monster ที่มีเกราะธาตุหินได้ดี แต่ปัจจุบันนะครับเกมอวยพวกปฏิกิริยาธาตุอื่นๆมากกว่า นานๆทีจะมี meta หินมานะครับตาม patch ที่ขายตัวละครธาตุหินนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากได้ Ningguang นะครับก็สามารถเก็บไว้ติด ไอ ดี ได้เลยนะครับ ทนายสาวนักกฎหมาย ลูกครึ่งเซียน Yanfei ตัวละครธาตุไฟ สื่อเวท สาย damage หลักยืนสนาม เล่นทีมระเหยละลายได้ดี ด้วยความที่น้องเป็นตัวละคร damage หลักธาตุไฟ ในเกมเนี่ยมีเยอะมากๆ แถมเก่งกันทั้งนั้นเลย น้องก็เลยเป็นตัวละครที่น้อยคนนะครับจะหยิบน้องมาเล่นนั่นเอง สาว Rock and Roll Xinyan ตัวละครธาตุไฟ ดาบใหญ่ สายซับ damage นอกสนามบวกสร้างโล่ แปะไฟได้นิดหน่อยโล่ก็ไม่หนาเท่าตัวละครใหม่ๆ ทำให้น้องนะครับไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นในปัจจุบันนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวละครทั้ง สิบเอ็ด ตัวละครที่แจก ส่วนตัวเนี่ยผมมี ซี หก ไปหลายตัวแล้วนะ เลยว่าจะเลือกน้อง Lan Yan นะครับ เพื่อปลดกลุ่มดาว อืม เพื่อนๆเลือกตัวไหนก็มาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าทำไมถึงเลือกนะครับตัวละครนี้ ยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบ Genshin Impact ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย